สวัสดีครับ วันนี้ พามารื้อรากเพรมน่าเกาะหิน ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สอง ที่รื้อ เพราะครั้งแรกไม่ได้รื้อให้ดูนะครับรากมันยังเกาะไม่แน่น แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สอง ที่จะรื้อแล้วก็ เหลือราก แบบอันนี้ผมห่อจน มิดหินเนาะ แต่รอบนี้รื้อเสร็จแล้วผมจะห่อแค่ครึ่งนึงให้รากมันโผล่มาอีก โผล่จากดินมาครึ่งนึง มาดูกันเลย อันนี้ระยะประมาณ2 เดือน เดือนหนึ่ง หรือครั้งละเดือน ถ้าไม่รื้อรากมันจะไม่แนบหินดีครับ ต้องรื้อบ่อยๆรื้อเดือนละครั้งก็ได้ อันนี้ รื้อไปเมื่อ มิถุนาต้นเดือนมิถุนา แล้วก็ใส่ปุ๋ย เสร็จแล้วก็ ทิ้งไว้เลยรดน้ำอย่างเดียว รดน้ำอย่างเดียว รดน้ำอย่างเดียว เห็นไหม อยากให้เห็น ตอนแรกก็ว่าจะ รื้อเสร็จแล้วค่อย ใส่ขี้งัวด้วยครับแล้วถ้าเป็นปุ๋ย ไอ้สูตรเสมอเนาะ15ก็ได้16ก็ได้ ออสโมโคสใส่ตอนไม้มัน จบแล้วมันจะดีครับมัน ออสโมโคสก็เร่งดีครับแต่ว่ามัน ไม่เหมือนปุ๋ยเคมีตัวอื่นนะออสโมโคสมันปล่อย มันช้า แต่ปุ๋ยตัวอื่นมันจะ ไวนิดนึง เวลาไม้มันกิน เอาแบบรวดเร็วเนาะ เอาแบบรวดเร็ว คลิปนี้จะไม่ตัดต่อนะครับเอาลงเลย เอาลงเลย เห็น ชอบกัน มากเอาไม้เกาะหิน แต่ผมว่าลดได้เลยนะ แต่ ลดได้เลยนะแต่ว่า รากบางเส้นมันยัง รากบางเส้นมันยังไม่ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวผมเอาน้ำฉีดแป๊บนึงผมไปเปิดน้ำแป๊บนึง นี่รอบสอง เนี่ย เดี๋ยวค่อยดู ก็ตัดแต่งด้วย สวยอยู่แน่นเปี้ยเลยรอบนี้ รอบสอง ขยับมาอีกสักนิดนึงเผื่อมันจะได้เห็นชัดกว่าเดิม ดูแบบไหน อยากเห็นแบบไหน อยากเห็นแบบไหน อ๋อปลูกเลยไม่ได้เลย มันจะล้มด้วย มันจะล้มด้วย เอาพอฟางออกให้ดูเลยไหม พอฟางออกเลยเนาะเดี๋ยวค่อยรัดใหม่ ต่อไปเราก็รัดหมดเหมือนเดิม ค่อยแต่จะตกลาว เราจะรัดใหม่เหมือนเดิมหมดเลยครับ รัดใหม่หมดเลยแล้วก็เราจะห่อมาแค่นี้ เพราะว่ารากพวกนี้มัน ใหญ่พอที่จะดึงน้ำเลี้ยงมาเลี้ยงต้นได้แล้วแต่รากบางเส้นที่มันใหญ่เนี่ย เพราะว่ามีหลายเส้นบางเส้นมันมีเส้นเดียวอย่างเส้นนี้ นี่เส้นนี้ นี่เส้นนี้ เนี่ย ไหลมันเนี่ยมันมีเส้นเดียวแต่รากเส้นเนี่ย มันมีหลายเส้น มีหลายเส้นเส้นของมันเลยนี่3 เส้น มันก็เลยจะใหญ่กว่าเขา นี่ มันโดนปุ๋ยดีมันก็จะใหญ่กว่าเขา เราก็จะเบรกไว้ตั้งแต่โคนหินเลยครับนี่ เบรกไว้โคนหินเลย เดี๋ยวปลายรากมันก็จะแตกรากฝอยใหม่ ไอ้รากพวกนี้มันก็จะอีกประมาณ2-3 อาทิตย์ มันถึงจะดึงน้ำมาเลี้ยงต้นได้ คันนี้ไอ้พวกคันนี้ต้นมันต้องการน้ำตลอดเวลามันก็จะดึงไอ้พวกที่ว่าเส้นน้อยนี่ครับ นี่ ดึงมาแทนเส้นที่ว่าเราตัด เส้นพวกนี้มันก็จะใหญ่ เส้นพวกนี้มันก็จะใหญ่ แล้วก็มันก็จะใหญ่ทันกันนะ บางคนก็ น้อยบาง มันก็แล้วแต่เทคนิคคนทำครับผมทำแบบนี้ ผมทำแบบนี้เนาะ ผมทำแบบนี้ คนอื่นทำแบบไหนผมไม่รู้ด้วยแหละแต่ว่าผม ทำมาแล้วผมมันใหญ่ไม่เท่ากันผมก็ลองทำ ดู มันก็เลยได้ นี่คือ รอบสองนะ รอบแรกคือเอาลงหินนี่ยังไม่ได้รัด รอบแรกนี่คือ รอบแรกผมรอบแรกคือเกาะไว้นี่ไม่ใช่นับเป็นรอบแรกเนาะถ้าผมนับรอบแรกคือผมจะลื้อแล้วรัด มีลื้อแล้วรัดรอบแรกคือตัวนี้ที่ผมตัดออก มีลื้อเราดูว่ารากมันสนิทไหมนี่คือรอบสอง ที่ผมนับเนาะ รากอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคเพียงหน้าทำง่ายครับ ถ้าจะให้ดี รากล้อมๆเลยรากเยอะๆเลย คุณจะต้องหากิ่งแบบเนี้ย เนี่ยกิ่งอ่อนๆ ถ้าไปควนกิ่งแก่เลย บางทียังไปกิ่งนอนเนาะ ด้านล่างมันอาจจะไม่โดนแดดเนี่ย มันจะ น้ำเลี้ยงมันก็จะมันทางล่าง ทางบนมันโดนแดดมันก็จะเป็นเปลือกบางๆรากมันจะไม่ค่อยออกรากมันจะไม่ค่อยออก ถ้าเป็นกิ่งตรงๆกิ่งตรงๆถ้ากิ่งมันแก่เกินเปลือกมันก็บาง ถ้าคุณไม่ทำไว้ให้มันเป็นตูดไก่ มันก็ออกไม่เสมอกันเหมือนกับเดิมครับแต่ถ้าเป็นกิ่งอ่อนๆเนี่ยมันจะออกรากมันจะออกเสมอนี่ กิ่งอ่อนๆ กิ่งอ่อนๆ กิ่งอ่อนๆอย่างนี้ เปลือกมันจะเสมอกัน เหมือนมันดูดน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงใบแล้วเปลือกมันหนาเท่ากันนะครับ เปลือกมันหนาเท่ากันเวลาเราตอนเรารากมันจะออกดีมากเลย รากมันจะออกดีมากหรือเราชำเอากิ่งอย่างนี้ชำมันก็จะออกดีเหมือนกัน ก็อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของใครแต่ละคนนะ อันนี้เป็นเทคนิคของผมนะแต่บางคนเขามียาเร่งรากมันก็จะออกดีหน่อยผมไม่ใช่ยาเร่งรากครับผมควรทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันให้แผลมันแห้งแล้วผมก็ค่อยมาห่อ หรือว่างค่อยมาห่อ นี่จริงๆอ่อนที่ผมทำไว้ มันจะดีไหม โอ้มันโดนชามก็ฉี่งัวเว้ยมันไม่มีราก ชามก็ขี้งัวแต่ชามก็ขุยมะพร้าวแต่ร่อนหน่อยนะร่อนเอากากออก อันนี้ รัดเลยดีกว่า แต่กิ่งมันใหญ่เกิน กิ่งมันใหญ่ไวเกิน เลือกที่รัดไว้มัน อย่าไปกลัวมันแตกหรือ เป็นแผลนะครับราก เพราะว่าบางที ถ้าเราปิดขึ้นมันก็จะสานกันไว้ มาละไก่ เกลียดไก่ เดี๋ยวจะให้ดูอีกฝั่ง แต่งก่อน ตัดแต่งก่อนใจเย็น ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น มันจะไปอัปโหลดนานดิ แต่ขี้ข้านไปตัดต่อนะ ตัดแต่งเอาสวยๆ นะ เราจะไปหลัดอย่างนี้แล้วก็จะห่อตรงนี้ปั๊บ คือ มาได้พาดู พาดู เห็นไหม เห็นไหม มันยังไม่ค่อยจะ ฝั่งนี้สองมันสอง มันก็จับ รุ่นนี้ก็ใหญ่กว่านิ้วก้อยละ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราเบรกสองเซน ตัดทิ้งเลย ตัดตรงโคน แล้วก็ปล่อยให้เศษสองเซนมันใหญ่ เพราะว่าจะต้องไล่ตัดรากที่ว่ามันใหญ่เกินกันไปแล้ว แต่ถ้าห่อมันจะข้อเสียตรงนี้แหละครับแต่ถ้าเปิดโล่งเลยอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ห่อดินมาแค่ตรงนี้ มันมืดๆเนาะ นี่รากล้อมอยู่แล้ว อันนี้ก็ อีกรอบนึง ทำไปอีกรอบนึง ที่จะทำนี่ แล้วก็เปื่อยได้เลยครับนี่เปิดไว้อย่างนี้แหละ ถ้าเปิดไว้ปั๊บรากมันจะไม่ใหญ่รากมันก็จะใหญ่อยู่แต่ใหญ่จะใหญ่ช้า ปล่อยให้ต้นใหญ่ครับนี่ พอเปิดไว้อย่างนี้ปั๊บ มันจะใหญ่ทั้งรากแล้วก็ใหญ่ทั้งต้น แต่ ต้น เนี่ยจะใหญ่ขึ้นอย่างไวเลย เพราะว่าปล่อยให้ใบมัน หาไม้มาค้ำใบมันหาใบไม้มาค้ำต้นมันดีๆ ไม่ให้ ลมมันพัดหรือโยกนะครับถ้าลมพัดโยกอย่างรากมันคลอนมันก็ จะไม่ค่อยสนิทนี่นะนี่ รัดรอบแรกไปมันเขาก็ลงหินเห็นไหมนี่ เอาโฟมดันไว้ ดันก้อนใหญ่ก็ได้ดันให้มันออกมานูนเท่ากันก็ไอตัวพวกเนี่ยมันก็จะรัดเข้าไปอย่างดีเลย มันก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนครับบางคนก็ใช้สายรัด บางคนก็สายรัดใหญ่ๆต่อกันรัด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 ทั้งอันก็ได้ แต่ผม เคยทำแบบนี้เนาะ อันนี้เราก็จะไม่มีเชือกหรอก ไม่จะหาเชือก เชือกนี่แหละ รัดมัน อันนี้ตัดนี่ เราก็จะรัดเชือกไอ้พวกที่ว่ามันยังไม่ได้ พวกที่ได้เราก็จะเล็มออก เล็มออก ยุงก็พอยุง แค่นี้แหละ เพราะว่ามันได้เมื่อไหร่เราจะห่อขึ้นมาประมาณ ห่อมาประมาณ อันนี้ มันดูทรง มันดูทรงเฉย ได้แล้ว นะฮะของห่อ ปากปากปาก ปากปากปาก ปากปาก 18 นาที20 นาที ไปลง YouTube ดันเนาะลงในเฟซด้วย มาจากมัน ใช้ Wi-Fi นี่ห่อแค่นี้ก็พอ ห่อมาแค่นี้ก็พอ เราก็จะเอาดินเก่านี่แหละ แล้วเราก็ไปหาที่มีมาใส่ อันนี้มันเป็นดิน ใบมะขาม ใบมะขามหวานเนาะ แต่ว่า มันหล่นใส่หลังคา มันหล่นใส่หลังคาแล้วมันผุ ผมก็เลยเอามาทำ มาปลูกบอนสีแหละ แต่ครั้งนี้มันเยอะเกินผมก็เลยมาลองปลูกเพนมาดูมัน ก็เหมือนไอ้ใบก้ามปูเลย มันร่วนดีครับมันร่วนดี ผสมปุ๋ยมะพร้าวสักนิดนึง เราก็จะโปะไว้แค่นี้ เดี๋ยวรอบหน้าเราก็จะลดมด ให้ถึงพื้นปูน รอบนี้เอาตกไปก่อน เราค่อยเอาน้ำล่างทีหลัง นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวล่างให้ดู จับ22เลย ก็จะประมาณนี้ แต่อันนี้มันเป็นแผลเดี๋ยว เอาขวดน้ำมาห่อขึ้นดินกบ มันก็จะ แผลมันจะปิดไวขึ้นถ้าดินกบ ถ้าถูกแดดแผลมันก็จะไม่ค่อยปิด เหมือนเอาฟอยล์ปิดแผลไว้อะเนาะ ยาสมทาแล้วเอาฟอยล์ปิดแผลไว้มันจะปิดแผลมันก็จะปิดไวกว่าเดิม แค่นี้แหละ เอาแค่นี้เลยเนาะครับเดี๋ยวค่อยไป ดู ตอนรื้อลงหมดเดี๋ยวจะถ่ายลงไปให้ดูอีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยด้วยครับ